ด้านหน้าเราตอนนี้ถึงแล้วครับเด็กๆครับหลับยังลูก หุบเขาไดโนเสาร์ครับตอนนี้เรามีไม่เท่าไหร่หรอก800กว่าตัวเอง
ครับวันนี้เราพามาเที่ยวที่สวนนงนุชมาดูไดโนเสาร์ครับที่ชลบุรีพัทยาเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนว่า มันอะไรยังไงบ้างเราก็ไม่รู้เลย แล้ว เด็กเข้าฟรี ไม่เสียตังค์ครับ ใช่ไหม นี่
ใช่ค่ะ
บัตรผู้ใหญ่ ทอนเงินแล้ว สติ๊กเกอร์ โอเค ติดฟรีด้วย โอเคครับได้เข้าแล้ว สถานที่เก็บ บัตรมาแล้วมาแล้ว โอ้ อุ้มด้วย เดี๋ยวเราไปเดินข้างในกันเป็นยังไง ถึงแล้วครับสวนนงนุชข้างในนี่ดูกันแต่ก็จะมีรถ โอ้ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด รถสายเลยครับมีรถบ้าน ไปครับลูกนี่อะไรอ่ะ ต้นอะไรลูก นี่ต้นอะไร
กระบองเพชร
ใช่ต้นกระบองเพชร โอ้ดูสิกระบองเพชรเต็มไปหมดเลย ใช่ไหม โอ้ ไอเลิฟนงนุช ตอนอยากไปดูอะไรนะครับ
ไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์เดินนำไปเลย นี่ มีช้าง ช้างตัวเบอร์เลอร์เลย อันนี้ตัวอะไรครับ ใช่ ช้าง elephant เปล่า แล้ว elephant มีช้าง baby ด้วย ช้างวน หมุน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 ใหญ่เลย หมุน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 ดิ้นพันแม่ใหญ่เลย ป้า นี่เชิญกราบบูชาเก้า พุทธปฏิมากรคู่แผ่นดินสยามนะครับ อะไรนะ รถไหน ไปเลยวิ่งไป ไปแล้วเราเจอจุดชม จุดขึ้นรถแล้ว ชมวิว ไปดูไดโนเสาร์ นี่ แล้วบัตรอยู่ไหนอ่ะ มันก็ถามเขาดู ว่าต้องใช้บัตรยังไง อันนี้ ดูที่มีรถเลยด้วย โอ้มีให้ขับรถด้วยเห็นไหมรถไฟฟ้า ไปไหมลูก มีรถไฟฟ้าด้วย ไปแล้วยังไงนี่
ขึ้นได้เลย
ไป ไปลูกไปขึ้นรถเร็วเดี๋ยวรถเต็ม ตามนี้ไปเร็ว
จ้าเดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่นะ มาด้วยกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะฮะ รอก่อนสักครู่นะสักครู่นะฮะ นี่เรามาด้วยกัน
มาแล้วได้รถแล้วขึ้นรถเลย ไปเลยขึ้นรถขึ้นรถ ไปแล้วดูรถดูรถ ครับ มาด้วย แล้วตอนนี้เรามาขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะไปชมไดโนเสาร์กันใช่ไหมลูก ไดโนเสาร์ นี่เรานั่งรอกันก่อนครับเราอยู่ในรถ
มี4 คนไหมครับ4 คนหรือ5 คน 3 คนก็ได้มา ครับพนักงานก็เป็นเหมือนมดงาน
นี่มดเต็มเลยมดเต็มเลยมดยักษ์
นะครับ พนักงานมีอยู่ประมาณ
เห็นไหม
3,000 คน
มดยักษ์เต็มเลย
ทำงานกันเป็นทีมเหมือนมดครับ
เสามดเต็มเลยโอ้
ป้า
ดูสิ มดเต็มเลย มดเต็มเลย
สวนสัตว์ก็มีนะครับที่นี่ครับแต่ว่าเป็นสวนสัตว์ไม่มีชีวิตเพราะไอ้พวกมีชีวิตมันเปลืองอาหาร
นี่กิ้งก่า แมวนำ
ของเราไม่ต้องเปลือ้ง
แมวน้ำ
มีป้ายชื่อให้อ่านนะครับไม่ต้องเดาแล้วนะเมื่อก่อนลูกหาพ่อกับแม่แม่กับพ่อเดาตลอดทางเลยฮะรู้ตัวอะไรบ้างนะ
เฮ้ยอัปปาก้าปะเนี่ย
ขวามือด้านบนเป็นสวนรถแปลกครับมีคนชอบแมวไหม
นี
ชั้น 2มีคาเฟ่แมวด้วยนะ
่ รถแปลกมีคาเฟ่แมว ตัวอะไรนี่
ถัดมาสวนนี้ก็จะเป็นสวน
ร้านนี้ไงกิ้งก่า กิ้งก่ายักษ์
รวมพันไม้นะครับฝั่งขวามือนะครับก็จะมีพันไม้ชมเยอะแยะเลย
เห็นเปล่า เต็มเลย นี่มีม้า ไหน กิ้งก่าอีกแล้วกิ้งก่าอีกแล้วสวนรวมไม้
ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการจัดสวนแบบประหยัดพื้นที่เป็นสวนแนวตั้งครับ เห็นเส้นข้างบนมีคนเดินเยอะแยะเลยนะครับสกายวอล์กมันจะพาเราไปทุกสวนเลย เป็นเส้นทางเหมือนบังคับชมสวนนะครับ
อ๋อ
เพียงแต่เราออกแรงเดินตามทางนี่ก็พอประมาณ5 กิโล
สกายวอล์ก นี่ครับมีสกายวอล์ก
สองข้างทางปาล์มสีเงินครับไม้ประดับครับ
เพนกวิน โอ้สัตว์เต็มไปหมดเลย
ขวามือด้านบนได้ยินเสียงระฆังไหมครับตรงนั้นเป็นจุดชมวิวสวยนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นสวนฝรั่งเศสสวนฝรั่งเศสเป็นสวนลายเส้นนะครับเราต้องมองจากข้างบนลงข้างล่างก็จะได้ภาพสวย
นั่นไงข้างบนมีระฆังด้วย
แล้วก็มองเห็นไดโนเสาร์ฝั่งด้านนู้นด้วย
ป่า
หรือว่าท่านใดอยากจะขึ้นไปไหว้พระบนศาลาขวามือเรียนเชิญนะครับหลวงพ่อสุขใจตรงนี้นะครับไหว้พระแล้วมีความสุขนะครับ
นี่ ก็มีวิทยาหมี
จำลองครับ1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับอังกฤษครับสโตนเฮนจ์ครับ
ตันดูหมี
ขวามือของเราเป็นมินิสโตนเฮนจ์
นี่หอยทากยักษ์
แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยเพราะว่าเราใช้รถเครนยกเอา
โอ้นั่นไงข้างในมีไดโนเสาร์
หินทั้งหมด 138 ก้อน
นั่นไงเห็นไหมตันไดโนเสาร์คอยาว
ส่วนที่เห็นธงชาติผืนใหญ่ๆบนเขาข้างหน้าเรามีค่ายลูกเสือครับ
ค่ายลูกเสือด้วย
ค่ายลูกเสือค่ายนงนุชพัทยา มาถึงมุมนี้ครับขวามือมองไปเห็นไหมไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกเลย
ตัน โอ้
เราติดกันก็เป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันตรงนั้น ใครอยากจะขึ้นไปขี่คอไดโนเสาร์ถ่ายรูปก็ได้นะครับไม่หวงนะ
โตนเทน
เอาไงดี ซ้ายมือครับเรารวบรวมพันธุ์ปาล์มเยอะที่สุดในโลกครับพันธุ์ปาล์มที่นี่มากกว่า
ครับ ตัวอะไรอะ
1,400 ชนิดนะครับในกระถางที่จะบน
แมวน้ำ วอลลัส
ต้นมุ่นยักษ์ต้นนี้มีต้นเดียวนะครับอันนี้นำเข้าจากอเมริกาใต้
ใช่ไดโนเสาร์คอยาว ไปเดี๋ยวเราไป
ต้นนี้ก็ประมาณ6 เมตรจากที่
เดินดู
ด้านหน้าเราตอนนี้ถึงแล้วครับเด็กๆครับหลับยังลูก
แล้วหุบเขาไดโนเสาร์
หุบเขาไดโนเสาร์ครับตอนนี้เรามีไม่เท่าไหร่หรอก800 กว่าตัวเอง
โอ้ แล้ว
ทุกตัวที่เห็นนี่มีแบบครับปั้นตามสเกลเลยนะครับคือยืนยันตามโครงกระดูกว่าใกล้เคียงกับขนาดจริงมากที่สุดนะ230 สายพันธุ์นะตอนนี้กว่าแล้วแหละเพราะว่าเมื่อวานนี้มาลงเพิ่มอีกนะฮะ800 กว่าตัวเหมือนกัน ก็หินจริงๆนะครับ โดยเฉพาะท่านประธานเนี่ยเป็นคนที่ชอบหินมีการจัดสวนอยู่แล้วถ้าไปเจอก็ทำหินที่สวยมากๆก็เลยที่ชอบมาก
มองไม่เห็นหัวเลย นี้มองไม่เห็น
เตรียมตัวเดี๋ยวเราจะลงถ่ายภาพกัน สวนตะบองเพชร2ครับตรงนี้มีทั้งตะบองเพชรมีทั้งไดโนเสาร์นะครับรวมถึงหินแปลกๆสวยๆมีแม้แต่ต้นไม้กลายเป็นหิน มีท่อน้ำครับ ถ้าสกายวอล์กไอ้สะพานสกายวอล์กก็ขึ้นมาข้างบนชั้น2ครับข้ามไปฝั่งขวามือตรงนั้นจะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับด้านนี้จะมีเยอะด้านนี้ก็มีประมาณ50 สายพันธุ์ ตอนที่เดินชมสวนถ่ายภาพสวนนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับมันจะมีร่องน้ำอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวพาตกร่องมา
ใช่แล้ว
ใช่ครับขึ้นรถคันต่อไป จุดขึ้นรถกลับจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ
ลงทางนู้นเลยลงทางนู้นเลย
เดินชมตรงนี้แล้วก็เดินผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับไดโนเสาร์อยู่ด้านนู้นอีกเยอะเลย
ไป ลง
ตรงดีๆนะค่อยๆระวังระวัง ครับลงฝั่งนี้ก่อนแม่หันหลังมาครับหันหลังค่อยๆเหยียบ
แล้ว ดูไหมฟันไดโนเสาร์เต็มเลย โอ้โหเราต้อง
นี่ไงชื่อมัน
นี่มาดูชื่อมัน อัมติสไปเน็ก อัมติสไปเน็ก นี่หน้าตาเป็นงี้
ไปหาไดโนเสาร์ตัวอื่นกันไหมไดโนเสาร์ตัวอื่นอ่ะ
ไปลูกทางนู้น ทางนู้นเลย
ไปหาไดโนเสาร์ตัวอื่น
นี่ นี่
ที่ตรงนู้นอ่ะ
โอเค มา นี่เลย อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ในน้ำหรือบนบก ถูกต้อง น่ารักดี นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ไงปากนกแก้ว ไดโนเสาร์ปากนกแก้ว ชื่อยูคาโนเซอราทอป เนี่ยปากก็เหมือนนกแก้ว
ไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่ นี่ไงที่ปาโรมา
ตัวนี้ว่ายน้ำได้ไหม
คอนเทคโทพาราทัส โอ้แค่ชื่อก็เรียกยากแล้วครับ มาดูตัวนี้สิสีสวย ตัวนี้ชื่ออะไร โกจิลาฟอรัส โอ้โหเยอะแยะไปหมด มีตั้ง800กว่าตัว สายพันธุ์ไม่ใช่ตัว จะจำได้หมดไหมเนี่ย อันนี้มันตัวอะไรเนาะ ไค ตันซอรัส ไคตันซอรัส
ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอ่ะทีเนี้ย
ใช่แล้ว ทางไหนดี ไปเลี้ยวขวาไป เฮ้ยเจอแมงปอ แมงปอแมงปอ แมงปอเต็มไปหมดเลย คานูเฟก คานูเฟก เฮ้ยตัวนี้น่ารักเหมือนคล้ายๆบลูเลย มาเซียกาซอรัส อย่าไปจับมันลูก เดี๋ยวมันกัด นี่ตัวเล็กๆเต็มเลย ออนิโทเลสเทส ชื่อยากจัง
เขาเปิดในลำโพงอ่ะ
อ๋อนี่เหมือนจระเข้
เปิดได้เข้ากับเสียง
คาโปซูคัสไดโนเสาร์มีเขี้ยว ออสโตรแรปเตอร์ ทำไมมันเป็นนกอ่ะเหมือนมีขนนกเลย ดูสิ เนี่ยตันหอย ไดโนเสาร์หอย หอยปลาหมึก เทคโนซีฟาลี
พาน้องหมามาด้วยนะคะพามาได้ด้วย
มา แล้วเราต้องไปเดินอะไรยังไงกันต่อ วอลอมเบไททัน นก เหมือนนก นกอะไรนะ นกกระจอกเทศ มาไปดูไดโนเสาร์ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก อะไรอะชลิงกาซอรัส
มันมีกล้ามด้วย ฟิลแบบหมาพิบู
สายโหด
โอ้ยมันนอนอ่ะ
เมกาโลซอรัสมันโดนกิน
เอาน้องกลัว กลัวโดนกิน
อืม
โดนไดโนเสาร์กินแล้วหนีก่อน
โอ้โห
ตรงไหนก่อนเดินตรงไปก่อน
ตรงนี้สิ
เดินนี้วนออกมา
มีสะพานด้วย
ต้องวนไหม
ไปทางไหนดีล่ะ เป็นนี่ก่อนเลยก็ได้ เราต้องมาขึ้นรถกลับทางนี้
เหมือนหมาเลยอ่ะดูหน้าดิ
<laughs> ทางไหนลูกนำมาเลย โดนกินสกูโตซอรัส หน้าเหมือนหมา นี่ล่ะโอ
โอ้ยดูเยอะจริงจัง
้ เยอะซะจำชื่ออะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
มีขนอีกแล้วชอบตัวมีขนน่ะ
นี่ล่ะ
นี่ตัวนี้คือไทรเซราทอปส์
เพนทาเซราทอปส์ มันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นพี่น้องกับไทรเซราทอปส์
ขับรถด้วยรถมา
เพนเทอร์
อูราโนซอรัส
เต็มเลย
มดยักษ์ เจอมดยักษ์ มดยักษ์ก็เปล่า มดยักษ์เนี่ย มีหลายสีเลย
อันหนูเป็นต้นได้ไหมเนี่ย
เตาเจียงโกซอรัสนี่เป็นไดโนเสาร์จีนหรือเปล่า
ขายบะหมี่เองก๋วยเตี๋ยว
เจียง ลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นไดโนเสาร์ โอ้โห ไดโนเสาร์ร้องให้ด้วย
ถามไดโนเสาร์ที่ลูก
โอ้โห
เอโกซอรัสอยู่ไหน
แรปโตเซราทอป นี่น่ารักกันลูก
ลูกน่ารัก
แรปโตเซราทอป เฮ้ยนี่นกอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์ ไจแกนโตแรปเตอร์ โอ้มีไข่ไดโนเสาร์นี่ไง เข้าไปอยู่ในไข่ไดโนเสาร์เร็ว เข้าไปอยู่ในไข่เร็ว จ้าเอ๋ นี่เป็นนก ออนิโทเคียรัส นกนกนก เฮ้ย แพโลนิอัสเทส คือเรียกยาก
ยิ้มหวาน
ปะเราไปดูไดโนเสาร์ยักษ์กันดีกว่า ไปเร็วไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ถึงแล้วไดโนเสาร์ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก3ตัว เลย ใหญ่จริงๆ โอ้ นี่ เขามีน้ำด้วยเขาไปวิ่งกันในน้ำไปด้วย เร็ว มีไดโนเสาร์ลงไปในน้ำได้ด้วย ไปดูสิ ไปไหม ลุสคาน ชื่อไดโนเสาร์ อยู่ในน้ำ แล้วก็ ไปขึ้นรถดีกว่า
มาน้องไม่ไหวแล้วน้องเหนื่อยเกินไป
ไม่ใช่นะครับ
ดูสภาพไม่ไหวแล้วครับหน้าแดงไปหมด
มาเลยครับคุณลูกค้าที่น้องเก็บตัวแล้วเดินมาที่เราได้ก่อนเลยนะครับ
เราก็กลับขึ้นรถ
ข้างหน้ายังว่างข้างหน้ายังว่างเดี๋ยว
บริการไปส่ง
เก็บตัวแล้วใช่ไหม
หมดแรงครับ
ตอนนี้เป็นขากลับครับขากลับ
หมดแรงแล้วครับตัวเล็ก
แถวนี้
ตัวใหญ่ก็หมดแรง
เหนื่อยไหมครับ
มาตรงนี้เลยนะ
เหนื่อยไหมครับดูไดโนเสาร์ เหนื่อยครับ
เอา5 คนนั่งรอตรงนี้
มาแล้ว
นะไปต่อคิวให้คนหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถกลับแล้ว
ที่น้องเก็บ
ดูสภาพสิหมดแรงเลยเดินแล้วเหนื่อยเชียว มาแล้ว bye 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 ไดโนเสาร์ก่อนเร็ว bye bye เร็ว bye bye ไดโนเสาร์ก่อนเร็ว มีช้างด้วย นี่ไงช้างตัวเล็ก ลูกช้าง ตังมากินขนม
ให้ไปแล้ว
ครับ 20 หลังนะครับขอให้ท่านได้20
<laughs> ไปแล
หลังคืนนะครับผม
้วบ๊ายบา ย
ถือว่าโชค
เนี่ยช้างตัวเล็กไหม
ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ
ตัวเล็ก
ถือว่าโชคอ้อยกับกล้วยช้างนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่บริการ
จบทริปชมไดโนเสาร์
ครับหวังว่าโอกาสหน้าพวกเราจะมาสู่
ไดโนเสาร์
ก็ต้อนรับทุกท่านครับนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
หมดสภาพ
ด้านหน้าครับผมนะครับผม
หมดสภาพแล้ว ครับขอลากลับบ้านก่อนวันนี้หมดแรงแล้วยังไงติดตามคลิปต่อไปไปเที่ยวไหนกัน ยังไงฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย